ท่านเนี่ย ปฏิเสธที่จะพิพากษาในปี1962
เดี๋ยวหน้าได้ซิ่วกับเก้าอี้นะคอยดู
ทั้งสองซึ่งกัมพูชาเนี่ยบอกว่า
น้องนนท์
กำหนด
น้องนนท์
น้องนนท์ครับ
สิ่งที่มันแยกไม่ออกกันจาก
ทำอะไรครับ
คำพิพากษาในปี
กินข้าวยัง
กินข้าวยังน้องนนท์
ก็คือ
แน่เข้าไปตรงนั้นได้ยังไง น้องนนท์ออกมานี่เนียนละเนียนละ
เพราะฉะนั้นเรื่อง
ตีเลยตีเลยตีเลย
เรื่องการปันเขตแดนการจัดทำหลักเขตแดนเนี่ยเป็นสองอย่างที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า ตัวกัมพูชาเองต้องการให้ท่านตัดสินซึ่ง กัมพูชา
เอาคาดผมเลย คาดผมคาดผม
บอกไม่ได้มองเห็น
คาดผมคาดผมเออใส่หัวใส่หัว
การปักปันเขตแดน
ใส่หัวใส่หัว
จัดทำหลักเขตแดน ดังนั้น
น้องนนท์ทำอะไรครับ
เห็นได้ชัดเจนเลยว่า
น้องนนท์
คุยเนี่ยมันกัมพูชาไม่ได้เห็นสองอย่างนี้แตกต่างกัน เมื่อได้กล่าวเช่นนี้ไปแล้ว
แทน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 
เรื่องของ
แทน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 น้องนนท์เมานะคะไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปเมาใหญ่เลย
มีประเด็นปัญหาเรื่องของ เขตแดนในบริเวณ
เดเดดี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 เดติ๊ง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 เดเดดีเดดีเดดีเด
คำขอ
น้องนนท์เอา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  ท่าทางวันนี้น้องนนท์จะเมาข้าวเอานั่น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  น้องนนท์สวัสดีก่อนสวัสดีครับ น้องนนท์สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีแบบคนเมาด้วย
น้องนนท์ เด็กชายกิชนนท์ หันมาสวัสดีก่อนเร็ว
ยื่นมา ใน สมัย การเป็นของคณะกรรมการมรดกโลก ซึ่ง
น้องนนท์
พัฒนาขึ้นมา
น้องนนท์หูเหยียบหมอนได้ไงนี่แน่
เขตกันชนเป็นสีเขียวแต่ก็ยังมีเส้นแบ่งเขตแดนซึ่ง
สวัสดีก่อนเร็วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเอาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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 
อันนี้ มันก็